ยินกันแน่บ่ คำสองหล่อน เนี่ยแม่นอ่อนยาม โอ้ย น้อย เด้อ พี่พระเวท กัณหาชาลีไปใส่พระเจ้าพี่คือบ่เห็นพระเจ้าพี่
มัทรีไปหาหมากไม้ ปกติมัทรีมาเวลาตรง ตามที่นัดหมาย หรือตามที่เคยไปเคยมา แต่มื้อนี้มัทรีไปป่าก็มาผิดเวลาหลายชั่วโมง แต่ก็บ่ได้คิด อคติต่อนาง หรือเกลียดในนาง อาจเป็นโอกาสดีนาทีทองที่เฮาได้ผ่านพระราชลี แต่สิบอกพระน้องนางมัทรีว่าผ่านไปแล้วผัวเมียแก้วสิกั้นใจตายหรือขาดใจตาย เพราะความหวง เพราะความหวงลูกรัก ฮักลูกคือเสียกผูกคอ ปกติฮักผัวฮักเมียคือปอผูกศอก เพิ่นว่าไว้ ฮักสมบัติพัสถานใส่คือปอกสุดตีน ไปไสก็บ่ได้ มัทรีอาจเสียใจหากว่าบอกความจริงแก่นาง จำเป็นเหลือเกินที่เวสสันดรจะต้องหาอุบาย ว่านางในทางที่บ่ดีบ่งาม ให้พระน้องนางเปลี่ยนจากคำว่า ห่วงหาอะไรก็เป็นความโกรธกล้าลงนะ บัดนี้ ละ โอ้ ที่สันเจ้า ดูกระบวนนิดนัว ว่าเข็มเจ้าพระนางน้อยสิเท่าตาย ควรเที่ยวไปแก่คนวันนาย ทำให้นางโกรธแทนสิลืมหล่อนลูกตัว นำพร้อมมาแล้วแย้มโบดเจียมจางคือว่ามันยังยิ่ง เลขกระวนลายสั้นลันทำคุณนอนตะแลงจาแปลงเพศไปเวนโมตื่น ที่กุมย่อง ดอกหวานดี ในมื้อนี้นางมัทรียังไปเข้าในเขาหิมเวท ลืมลูกน้อยดอกพงเสื้อเจ้าของผัว คันจะย้ำนึกแล้วทำตะแลงงานลูก อุปโลกเว้าว่าสองน้อยดอกบ่เห็น ตีก็เลยให้ดอกเกวนน้องงามทำเลขแล้วคณะขอเสียงกระบวนนั้น อันจะน้องอยู่ยังเนาราชรังป่า พี่ที่ฟันขอนาง ให้เท้าไตแดดี ลำนางมาเสียง มาตีแถลงไข่ขอกินแกงไก่ ไข่บ่เจ็บปวดเนื้อไปสู่หอมบวงนั้น คันแม่นหาผัวให้มาสีนางคนใหม่ ไข่มาสีคือสิมิตอิงติงอิงติง ยาสิแก่ลำแม่นบ่มีนั่นละนา ลำละนางเอ้ย มัทสี
พี่พระองค์กัณหาชาลีไปใส่พระเจ้าพี่คือบ่เห็นสุมือสุเว้นเคยไปรับสารักษาโบกขรณีเมื่อนี้คือบ่เห็นพระเจ้าพี่
เจ้าบ่ต้องมาถาม
ว่าถามจังใดลูกเต้าเนาะพระเจ้าพี่
เจ้าเฮ็ดผิด
เหตุแนวใดพระเจ้าพี่
เจ้าเบิ่งบ่เวลา
บ่ตรงต่อเวลาจังใดพระเจ้าพี่นี่
เจ้าไปเล่นในพานคนเนื้อในป่าติมัทสี
บ่นะ
จึงมาผิดเวลา
บ่พระเจ้าพี่นี่เพิ่งยังบ่ทันบ่ายเด้พระเจ้าพี่ของก็เที่ยง57ตอนพระเจ้าพี่
มันแม่นอยู่เวลานี้แต่มันสิไปสมุทรเสวียนเคยมาก่อนเที่ยง หรือเวลา5:30หรือเที่ยงอย่างซาเพราะฉะนั้นเจ้าไปใน ลัดในพันเกลือเนื้ออยู่ในป่าดงไปเสพกามคุณในป่าสินะมาสินี่ละปัญญาผู้ยิ่งต้นนาเป็นพักลับหลังพุทธกูเสียแรงเสด็จดีนำเจ้ามาเป็นครัวพิเศษสมรสเพราะมันเพียรบารมีแต่นี่เจ้านี่ ว่าง่ายๆต้นนาพักลับหลังผู้กูบ่พอนี่ละใจของคนยิ่งมันมากด้วยความอยาก ความคิดความอ่านของเจ้าเนี่ยผิดไปแล้ว เสียดายที่พี่นับถือเมียแก้วของพี่มาเจ้
พี่พระองค์เอ้ยน้องบ่ได้ลบแล้วเป็นเกี่ยวหลายคมมันหนักเป็นคมเดียวเกี่ยวกันกับดามตัวพระเจ้าพี่
บ่เสียตัวโกหกตกลงนี่ละลมของผู้หญิงเว่า อย่างหนึ่งปากอย่างหนึ่งใจกินก็ปากอยากบ่ทอมาเจ้เพราะฉะนั้นลูกเจ้าเนี่ยเสด็จพี่ไม่ได้เห็นดอกเบิ่งได้ถึงเวลาตรงไปตรงมาแต่ตอนนี้มันเลยเวลาแล้วบ่ฮู้ว่าเสือหรือซากข้าไปดินไป หาเองมาสิจะได้บ่เห็นดอกไปตกน้ำตายแล้วบ่หรือว่ารถส้นหรือว่าสร้างเหยียบตายแล้วบ่ไปเบิ่งเอาไปหนีไปเลยไปหาเอาเองเลยพระนาง
เสียงสั่งเดียวแก้ มาเสนางได้ยินพระพิกา สั่งมาทำเป็นน้องผู้ใดน้อสิรู้เรื่อง นับแต่นี้จากเมืองกะวังเพิงพระแก้วนั้นผัวแก้วนั้นพ้นเดียวเด่นน้อง หาว่าน้องนี่โลภเลี้ยวนั้นยงเกี่ยวกามมาคุณหรือหากเป็นคำจริงจงคอยฟังนั้นขอมี น้องหากมาเพียนเลี้ยง
อย่ามาห้องไป เดี๋ยวเพื่อใจเจ้านี่ใจเปลี่ยนไป คิดว่าเถิงว่าน้องนางมัทรีจะเป็นเช่นนี้
สามีกัว กับผัว พี่นางเอ้ยถ้าว่าทำบ่ถูกต้องเชิญถอนจงประหาร น้อมเสียหัวห้องไม่ ยอมผิด สารภาพเนื้อ แม่นบ่จริงดังเบาขอให้น้องจงจา บอกมาเสียสัพพะเจ้าพี่กัณหาชาลีไปใส่พระเจ้าพี่
นี่ว่าโมงเลย เจ้าทำผิดเองเจ้าบ่บงอะไร เจ้าบ่ฟ้ามาเบิ่งลูกเต้าเองสิมาถามเสด็จพี่ไหนเสด็จพี่บ่เห็นดอกไปหาเอาเองจะบอกว่ามาอยู่นี่ ถ้าพี่อยู่บ้าน
แม่นสิวอนวอนวายลายเทีย นั่นทุนภาคพระกะปากเบ้านั่นจาต้านแต่ยังใด นางมัดสีการจังใดนั่นออกเที่ยวนั่นตามหา เลียมสาลาลิ้มหนองนั่นพองเอินว่าทั้งเอิน ว่ากัณหาชาลี กัณหาชาลี คำใดโลดมีติ่งติ่งบ่มีสิ่งสิไทยขาน พอเห็นสองกุมารผัดแล่นลงว่าในน้ำเนื้อ นางมาสีลงคนอยู่สาสีตั้งหลายเล่า เนื้อว่าเงือกคาบเจ้านั้นลงน้ำว่าจุ่มจมเนื้อเปิดใบบัวแล้วกาโก หมอกซองหาหอยขึ้นมาคอยเลลัดอยู่ป่าดงนั้นแสนส่ง เห็นแต่ดงเป็นสารเทาวันเกี่ยวเกี่ยวย้อยย่อยยับยางนางกาสอกสนละหมู่บนเจ้ากุนนามว่ากัณหาชาลี กัณหาชาลี โอ้ยเนื้อว่าตายเด้อตกน้ำ เมียกะคอยลง เนื้อว่าตายเด้อตกตมเมียกะลงนอไปคันเนื้อเห็นแต่ห้อยเจ้าลงน้ำเห็นแต่ห้อยกันหาจาเอเจ้าลงทาง เห็นบ่แม่สอยแม่เต๋เอ้ยแม่อำไพเห็นกันหาชาลีบ่ โอ้ย เจ้าอ้อยเจ้าลงอาบน้ำนั่นห้อยนั่นกะสวนสน สารวนใจโยงมองมาบ่เว้นว่าง เมิดสู่ทางเที่ยวคนจวนแจ้งสว่างตา มาสินางอิดเมื่อยลาบ่เป็นท่าได้ผิดหวัง ใจกะยังเพียงนิด ดังสิปิดเด้อว่าลงเมียน เป็นวินเวียนสมองเตือ โอ้ย พระนิจรนั้นอ่อนเศร้า พระนางเอาเมื่อยเส้นนั้นใจเต้นทีละดวงนา เอ้ย ข้ามอาสมเขตหัวทั้งขวาว่าเที่ยวหา นาลุตูนพระเมธเจ้านี่อกเอาอังพระไตรนา เคลื่อนมาพระบาทไทย หวังสิไทยเด้อถามถึง ตาพัดเหมือนหูลาย โอ้ สามิงกายวะลมตอง พระนางมองบ่เห็นหน้า พระสันตาเอ้ย นั้นองค์พี่ โอ้ย วิสัญเยเท้าลมสลบลม เมียนเท้าลงกัณหาชาลี ถ้าจำเป็นแต่น้องเจ้าลามกัญญาเพียง เจ้าของพี่ อยู่น้ำกันดี เพียงใจตั้งใจจังเจ็บบ่มีทองดอกของไก่ ตายอยู่ในป่าไม้กันอยู่ใหญ่บ่เห็นหวนลูกสองคนก็หนีไกล จังเลยน้องลันลาง ภาวนาที่เคยสร้าง ต้องอัตราลอย มาโลกนี่คุณแก่ คนดีจังเจ้าตายแล้วดอกเกิดมา แสนพันปีพี่สิตาอยากมันบ่ประสบเหตุ อยากลง เห็นก็ต้องนั้นเทียม พาเดินไปพนมเนีย กันเมื่อลอยคอยคำ เจ้าบ่จมบ่คำน้ำติดตามอ่อนก่อนดอกเครื่องคอนลูกบ่เคย ปากเอิงมา ลามมาเสีย เจ้าคือลืมตาม นั้นโลกสลาพินันไปกับว่าคนไพ่ ซอย มาถึงใจละเด็กคอย เมียมาตายสิ้นสิลายก่อนที่ได้เป็นนายโบราณว่าพอต้องกี้ ก็คือนี่ ละ
เอละมันนั่นละนา ลา สักกายโย ลำ ว่ามันสิตายก็คือบ่